เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ มีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะ มีคนสนใจ มีคนคิดถึง หรือกำลังมีความรักนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครคิดเงินจะได้เงินนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภเข้ามา มีโอกาสได้เงิน คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ใครที่รอข่าวดี มีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องเงิน ใครรอเงินจะได้เงิน ใครรองานจะได้งานนะคะ การงานค่อนข้างประสบความสำเร็จ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ในช่วงนี้ ใครรองานอยู่นะคะ จะได้รับข่าวดีเรื่องงาน เรื่องเงิน และเรื่องความรัก จะมีคนส่งข่าวให้คุณนะคะ เหมือนจะมีคนมาชอบ ถ้าคนที่เป็นโสดแล้ว มีโอกาสที่จะได้เจอความรักนะคะ จะมีคนมาชอบนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรืออายุเท่ากับคุณนะคะ ใครคิดจะทำงานนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสี ม่วงนะคะ สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณนะคะ หนึ่งหนึ่งแปดนะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ